สหรัฐอเมริกากำลังเดินเกมผิด เกมของสหรัฐอเมริกากำลังสร้างความเดือดร้อนไปยังฝั่งสหภาพยุโรปนะครับส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นส่งผลทำให้ราคาน้ำมันแพงขึ้น นะครับแล้วก็ทำให้ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งอังกฤษ อัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 40 ปีราคาน้ำมันสูงที่สุดในประวัติการณ์ นะครับสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกานะครับต่อรัสเซียสาเหตุตัวแปรต้นมันคืออะไรตัวแปรต้นมันมาจากสหรัฐอเมริกาเผชิญกับสถานการณ์เรียกว่าสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันส่งผลทำให้นะครับมีการเปิดยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับอย่างเต็มรูปแบบ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศตอนนี้คงเห็นชัดเจนนะครับว่าสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียว รัสเซียเริ่มแสดงแสงยานุภาพด้วยการทดสอบขีปนาวุธเหนือเสียงนะครับสำเร็จยิงเป้าไกล 1,000 กิโลเมตรนะครับรัสเซียประกาศ ความสำเร็จล่าสุดนะครับสำหรับการทดสอบอาวุธนะครับร่อนเร็วเหนือเสียงขั้นสูงนะเซอร์คอนในขณะที่มอสโกกำลังยกระดับ การรุกยูเครนมากขึ้นโดยส่วนใหญ่ก็ได้ทำการยึดครองเป็นที่เรียบร้อย ในขณะที่สื่อมวลชนก็รายงานบทความบอกว่าสิ่งที่คนควรจะรู้ตอนนี้เกี่ยวกับสงครามยูเครน นะครับเขาบอกว่ารัสเซียระบุว่าการเข้าควบคุมเมืองมา ลีมานของยูเครนศูนย์กลางทางรถไฟภูมิภาคโคเนสนะครับได้อย่างสมบูรณ์ความคืบหน้า นะครับหน้าที่จะช่วยปูทางไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการปฏิบัติการของรัสเซียในดอนมัสนะครับสำหรับการสู้รบ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญก็คือ เพราะความอดอยากนะครับผู้คนเบียดเสียดแย่งอาหารในไนจีเรียเหยียบกันตายอย่างน้อย 30 คน มีผู้คนเสียชีวิตกว่า 30 รายในเหตุเหยียบกันชุลมุนทางตอนใต้ของไนจีเรีย ระหว่างแออัดยัดเยียดกันรับแจกอาหารในกิจกรรมการกุศลที่จัดขึ้นโดยโบสถ์แห่งหนึ่งนะครับในอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญปรากฏว่าเปียงยางก็แจกวัคซีนโควิด -19 นำเข้าจากจีนให้ทหารอ้างเป็นการแสดงความรักจากคิม แต่ชาวบ้านไม่พอใจที่ประชุม ลิตบูโร แหล่งผ่อนคลาย ความควบคุมนะครับสำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานตรงกัน ว่าประธานาธิบดีของเกาหลีเหนือคิมจองอึนและเจ้าที่ระดับสูงประชุมหารือรับมือโควิด -19 เล็งเตรียมพร้อมนะครับคลายล็อกมาตรการป้องกันการ เข้มงวดอีกครั้งนะครับอ้างการติดเชื้อทั่วประเทศลดลงกว่า 100,000 คนเกิดขึ้นหลังเปียงยางเริ่มแจกวัคซีนโควิด -19 ในประเทศเป็นครั้งแรก โดยเริ่มจากทหารชี้เป็นการแสดงความรัก ให้กับ ทหารนะฮะโดยจากผู้นำโดยตรงนะซึ่งอีกเหตุการณ์หนึ่งทหาร รัสเซียก็ถล่มอย่างหนัก ทำการปิดล้อมกองกำลังยูเครนนะครับเคียฟร้องตะวันตกส่งอาวุธพิสัยไกลเข้าทำการช่วยเหลือเป็นการด่วน กองกำลังรัสเซียยกระดับ การตีเมืองซีวีโรโดเนสนะครับของยูเครน หลังการประกาศอ้างยึดเมือง ลีมันศูนย์กลางทางเดินรถไฟที่อยู่ใกล้กันขณะที่เคียฟส่งสัญญาณเรียกดังขึ้น สำหรับร้องขออาวุธพิสัยไกลจากตะวันตกเพื่อช่วยตีโต้กลับในภูมิภาคของดอนบัสที่กำลังเกิดขึ้น อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะ เบื้องลึกของการกราดยิงบ้าเลือดนะแอนตี้สังคม ตั้งใจหิ้วไรเฟิลยิงถล่มนะครับนักเรียน เท็กซัสตำรวจไปช่วยช้าแล้วก็ปรากฏว่ามีเด็กเสียชีวิตตรึมเลยทีเดียว นะครับน้องแมคเคนนานางฟ้าตัวน้อยที่ถูกสังหารด้วยกระสุน ซันวาดอร์ รามอส วันที่ 24 พฤษภาคม และต้องจากอ้อมกอดของบิดาวัย 10 ปี คุณพ่อนะครับซึ่งบึ่งรถไปหาลูกสาวที่รักทันทีที่รับทราบข่าวการยิงในโรงเรียนประถม คุณพ่อตรงไปถามข่าวลูกสาวนะฮะที่ ABC News นักข่าวสัมภาษณ์ว่ากังวลใจอะไรคุณพ่อ บอกผ่านกั้นสะอื้นกลัวลูกจะเสียชีวิตไปแล้ว นะครับด้านคุณน้าเขียนขึ้นแฮชแท็กนะครับบทกวีเพื่อระดมความสนับสนุนแก่ครอบครัว คุณน้าเขียนว่าคิดถึงรอยยิ้มของน้องแมคเคนนานะครับ นะฮะซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเป็นความล่าช้านะครับของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในสหรัฐอเมริกาซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีการลงนามเพื่อทำการปฏิรูปตำรวจ ในวันครบรอบนะครับวันเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ในขณะที่ เซเลนสกี้ชักเคืองผู้นำของ EU พูดให้ชัดจะรับยูเครนเป็นสมาชิกหรือไม่ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีนะครับของยูเครนได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว NOS ของสถานี Drush นะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาระบุนายกรัฐมนตรีแห่งเนเธอร์แลนด์จำเป็นต้องพูดให้ชัดว่ายูเครนมีอนาคตในสหภาพยุโรปหรือไม่นะครับหลังจากที่รุตหนึ่งในนักการเมืองของ EU ระดับสูงรายหนึ่งนะครับตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับความเป็นไปได้การอ้าแขนรับยูเครนเป็นกลุ่มสมาชิกอย่างรวดเร็วซึ่งจนถึงขณะนี้ทำสงครามมาเกือบ3 เดือนแล้วเนี่ยยูเครนยังไม่มีแนวโน้มจะได้เข้าร่วมกับนาโต้เลย กำลังถูกต้มเข้าสู่สงครามในขณะที่รัสเซียก็ไม่ง้อ EU ปรากฏว่า แซงหน้านะครับสหภาพยุโรป ปรากฏว่าเอเชีย ขายนะได้รับการขายน้ำมันจากรัสเซียเป็นลูกค้ารายใหญ่นำเข้าน้ำมันมากที่สุด บรรดาประเทศเอเชียนะครับกลายเป็นผู้นำเข้า น้ำมันของรัสเซียรายใหญ่ที่สุดเป็นครั้งแรกในเดือน เมษายนในปี 2022 แซงหน้ายุโรปเป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับอ้างอิงบริษัทวิเคราะห์ที่มีสำนักงานในสิงคโปร์นะครับบลูมเบิร์กก็รายงานว่า ปริมาณส่งออกน้ำมันของรัสเซียสูงเป็นประวัติการณ์โดยปริมาณน้ำมันที่ส่งออกนั้นมุ่งหน้าไปยังอินเดียและจีนอย่างไม่เคยมีมาก่อน เนื่องจากประเทศอื่นๆจำกัดการนำเข้าซึ่งผลกระทบจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน จากข้อมูลพบว่ารัสเซียส่งมอบน้ำมันดิบไปยังเอเชียราว 71.7 ล้านบาร์เรลนะครับในเดือนที่แล้ว เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่าตัวจากระดับที่รัสเซียส่งมอบให้กับภูมิภาคแห่งนี้ในช่วงเปิดปฏิบัติการการทหารที่รุกเข้าไปในส่วนของยูเครน ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนอาการชักไม่ค่อยดี เรียกผิดผิดถูกถูกฮะระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาออกอาการเบลอๆอีกครั้งหนึ่งพูดพาดพิงสับสนกันระหว่างเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ขณะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับมาตรการการคว่ำบาตร เล่นงานรัสเซียตอบโต้กรณีของยูเครน ระหว่างกล่าวสุนทรพจน์ในพิธีการสำเร็จ การศึกษาของโรงเรียนนายเรือในแอนนาโพลิสรัฐเมริแลนด์โจไบเดนพูดถึงความสำคัญของความร่วมมือ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับพันธมิตรในแง่ผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของโลกและเขายก ตัวอย่างความร่วมมือลักษณะดังกล่าวพาดพิงถึงกรณีบรรดาประเทศตะวันตกกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียต่อปฏิบัติการทางทหารที่รุกรานในยูเครนนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็กำลังอวบหนัก ราคาน้ำมันสูงที่สุดในประวัติการณ์ประธานาธิบดีโจไบเดนโบยนะครับรัสเซียเป็นตัวการ ราคาขายน้ำมันปลีกเบนซินในสหรัฐอเมริกาทุบสถิติสูงสุดตลอดกาลนะครับครั้งแรกเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เป็นเพียงช่วงเริ่มต้นฤดูการขับขี่นะฮะช่วงฤดูร้อน เป็นช่วงหยุดยาวเนื่องในวันรำลึกอุทิศผู้คนนะที่เสียชีวิตในสงคราม นะครับท่ามกลางภาวะเงินเฟ้อที่สูงลิ่วขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวโทษว่าเป็นผลกระทบจากการปฏิบัติการรุกรานของรัสเซีย ปั๊มน้ำมันของ สหรัฐอเมริกานะครับปรากฏว่าเบนซินธรรมดาเพิ่มขึ้น 4.60 ดอลลาร์ต่อแกลลอนนะ 157.17 คือลิตรละ 157 บาท นะครับและทรงตัวอยู่ในระดับดังกล่าวจากข้อมูลของสมาคมรถยนต์ของสหรัฐอเมริกา ทางนี้ราคาน้ำมันดิบสัญญาสหรัฐอเมริกานะครับ West Texas Intermediate นะครับหรือ West Sweet Crude ดีดตัวราว 51% นะในปีที่แล้วนะครับผู้ขับขี่รู้สึกเจ็บปวด กับราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งสูงขึ้น นะครับในรัฐแคลิฟอร์เนียราคาเบนซินแตะอยู่สูงสุดในประวัติการรอบใหม่ 6.08 ดอลลาร์ต่อแกลลอน 207.74 บาทต่อลิตรเลยนะครับ ในขณะที่ฮาวายแล้วก็ วอชิงตันทุบสถิติของแต่รัฐเช่นกันนะเฉลี่ยแล้วนะครับ 5.43 ดอลลาร์ต่อ แกลลอนหรือราว 185.53 บาท นะครับซึ่งค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าตอนนี้นะครับสหรัฐอเมริกายังคงเสียเปรียบ นะครับเรื่องของพลังงานยังคงเป็นปัจจัยสำคัญนะที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับราคาน้ำมันตอนนี้ยังคงพุ่งสูงขึ้นนะครับหลังจากที่2ปีที่ผ่านมา ราคาน้ำมันต่ำลงอย่างต่อเนื่องเพราะคนใช้น้ำมันน้อยลงพอมีการใช้น้ำมันมากขึ้นการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาที่กำลังหนักหน่วง นะครับมากขึ้นแต่ยิ่งหนักหน่วงเท่าไหร่ ยิ่งส่งผลทำให้สหรัฐอเมริกานั้นอยู่ในสถานะที่ลำบาก ในขณะที่โจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็เรียกว่า2รอบแล้วปั้มปั้มเป๋อเป๋อพูดผิดผิดถูกถูก นะครับในขณะที่ ผู้นำของยูเครนตอนนี้ก็โวยวายอาละวาดเริ่มรู้ตัวแล้วนะครับว่าตัวเองถูกหลอกเข้าสู่สงครามตั้งข้อสังเกตว่าตกลงเนี่ยยูเครนจะได้เข้าร่วมกับนาโต้หรือไม่ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสถานการณ์จนถึงขณะนี้เป็นอย่างไร ผมเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเกมที่เดินอยู่ตอนนี้เนี่ย นะ สหรัฐอเมริกากำลังเดินเกมผิดเกมของสหรัฐอเมริกากำลังสร้างความเดือดร้อนไปยังฝั่งสหภาพยุโรปนะครับส่งผลทำให้อัตราเงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นส่งผลทำให้ราคาน้ำมันแพงขึ้น นะครับแล้วก็ทำให้ทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งอังกฤษ อัตราเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ 40 ปีราคาน้ำมันสูงที่สุดในประวัติการณ์ นะครับสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะมาตรการการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกานะครับต่อรัสเซียสาเหตุตัวแปรต้นมันคืออะไรตัวแปรต้นมันมาจากสหรัฐอเมริกาเผชิญกับสถานการณ์เรียกว่าสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำนะครับจากการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันส่งผลทำให้นะครับมีการเปิดยุทธศาสตร์ทางการเมืองนะครับอย่างเต็มรูปแบบนะครับทั้ง ไวรัส แล้วก็สงครามอาวุธสงครามทางการค้าสิ่งที่ตามมานะครับเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่สิ่งที่ตามมาหลังจากนี้ปรากฏว่าก็ไปเปิดสงคราม ในตะวันออกกลางพ่ายแพ้ตะวันออกกลางเรียบเลยโดนรัสเซียจัดหนักสนับสนุนฝ่ายตรงข้าม จนกระทั่งถอยร่นมาเสร็จก็ยุให้ยูเครนเปิดสงครามกับรัสเซียจนเป็นที่มาของสงครามในยูเครน และก็ยุบอกว่ายูเครนบอกว่าจะเอาเข้าร่วมกับนาโต้ นะครับรัสเซียก็ไม่ยอมไม่รัสเซียก็บุกเข้ายึดทำการยึดยูเครน นี่คือปัจจัยหลัก นะครับตัวตลก ซึ่งเป็นประธานาธิบดีอย่างเซเลนสกี้ทำไมที่บอกว่าเป็นตัวตลกเพราะเขาเป็นนักแสดงเป็นตัวตลกมาก่อน นะครับผู้คนใน ยูเครนจึงชอบเขา คนยูเครนกับคนของรัสเซียเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นญาติพี่น้องกันเพราะว่ายูเครนเมื่อก่อนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของโซเวียตรัสเซีย นะครับพอลบเข้าลบเข้ามาจนถึงขณะนี้สิ่งที่เราเห็นเชิงปรากฏการณ์เลย นะครับยูเครนก็ตั้งข้อสังเกตว่าตกลงเนี่ย จะรับยูเครนเข้าร่วมกับนาโต้หรือไม่ไปไปมามาจนถึงขณะนี้3เดือนยังไม่มีแนวโน้มจะเข้าที่สำคัญ นะฮะ ผู้บริหารระดับสูงในนาโต้ก็บอกว่า จะไม่สามารถรับยูเครนเข้าไปได้ยูเครนก็ถามตกลงเอายังไงแน่ นะครับในขณะที่ ราคาน้ำมันหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรปหลายประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและอังกฤษทำการคว่ำบาตรรัสเซีย สิ่งที่ตามมาทั้งอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในรอบ 40 ปี สิ่งที่กำลังเดือดร้อนตอนนี้คือราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเท นะครับน้ำมันของตัวเองลงมาในตลาดเพื่อให้ราคาต่ำลงแต่ก็ลงได้ไม่กี่วัน นะครับเพราะกลุ่ม OPEC Plus ที่มีรัสเซียและก็ซาอุดิอาระเบียร่วมกันจับมือตะวันออกกลางทั้งหมดร่วมกับรัสเซียจับมือขึ้นราคาน้ำมันทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สหรัฐอเมริกาไปบีบไปขอเวเนซุเอลาเพื่อเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเข้ามาในตลาดแล้วก็จะ เลิกมาตรการคว่ำบาตรเวเนซุเอลาทั้งที่เล่นงานเวเนซุเอลามาโดยตลอด นะครับต่อมาก็มีการมาขอในฝั่งของเอเชียขอให้เอาน้ำมันสำรองเทเข้าไปในตลาด สิ่งที่ตามมาก็คือทำได้แป๊บเดียวตอนนี้น้ำมันสำรองของแต่ละประเทศเดือดร้อนกันไปหมด เพราะสหรัฐไปร้องขอที่จะทำ สิ่งที่ตามมาตอนนี้สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนเกม จากฝั่งของสหภาพยุโรปตอนนี้หันมาทางเอเชีย มาปลุกเดินทางมาที่ ญี่ปุ่นเดินทางมาที่เกาหลีใต้ นะครับเพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์แล้วก็บอกว่าพร้อมจะให้การสนับสนุนทั้งไต้หวันพร้อมจะให้การสนับสนุนทั้งเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่น ในการสู้กับจีนถ้ามีการทำสงครามมีการรุกบุกตีขึ้นมาสหรัฐอเมริกาจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยิ่งสหรัฐทำแบบนี้ สภาวะเศรษฐกิจยิ่งต่ำยิ่งแย่ลงนะครับอัตราเงินเฟ้อยิ่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศที่กำลังเข้าไปเผชิญหน้า กับมหาอำนาจอย่างจีนยิ่งลำบากมากขึ้นดูตัวอย่างยูเครนเป็นสำคัญสหรัฐอเมริกาโอ้ยสนับสนุนเต็มที่จัดงบสนับสนุนเต็มที่ นะครับแต่สุดท้าย ตอนนี้ยูเครนกำลังถูกลอยแพ นะครับยูเครนเริ่มรู้ตัวนะครับว่ากำลังถูกลอยแพในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็อยู่ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนเกมจากยุโรปข้ามมาเอเชียแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยิ่งดิ้นเท่าไหร่ยิ่งเจ็บเท่านั้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าสิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาดเฮาปั้นห้องจาดไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังตาก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเซ็น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคง ถ้าทองไตรรงค์เด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์คือเด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้านเมืองนอง